พี่น้องจ้ากับสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วคือเก่าจ้าพี่น้องตอนนี้ก็ ทัดดาวมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเนาะจ้าพี่น้องของวันที่6เนาะหลังจากที่3มื้อที่แล้วทัดดาวได้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะอันมองอันที่ว่าทางถนนที่สิขาดเนาะจ้าน้ำก็ยังมาบ่ฮอดแต่ว่ามามื้อนี้วันที่6น้ำก็มาฮอดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า กับอันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนก้อนที่สิออกมากับอันฝนตกอยู่ประมาณอัน เกือบประมาณ10กว่านาทีกับ20กว่านาทีเนาะพี่น้องตกแห้งเติบอยู่จ้ะหลังจากฝนหยุดแล้วทัดดาวก็ออกมาตอนนี้ก็อยู่หม่องสี่แยกหม่องอัน ทางบ้านท่านางแนวหม่องอัน ช่วงเที่ยงย่วน กลางแยกหม่องป้อมตำรวจนี่แหละจ้าพี่น้องนี่น้ำก็ท่วมขึ้นมาฮอดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็สิประมาณนี้แหละโอ้ยพี่น้องทัดดาวกับตาบ่ดีเนาะจักว่ามัวจักว่าลายทั้งนี้ก็สิเป็นด้านทั้งทิศตะเวนออกเนาะจ้าทั้งอันหมู่บ้านเนาะอัน หม่องนั่นก็สิเป็นหม่องทางที่ว่าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนาะจ้าที่ว่าทัดดาวเคยพานมาลงคลิปอันคลิปที่แล้วเนาะจ้าที่ว่า เป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะแต่ว่าตอนนี้น้ำก็ท่วมแล้วก็เลยอัน มาบ่ได้แต่ว่าทัดดาวบ่ได้ลงคลิปก็มาลงคลิปใหญ่เลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่ทัดดาวก็สิพามาเก็บเบื้องบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็ยืนอยู่ในน้ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้องอยู่หม่องถนนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้น้ำก็ท่วมเนาะจ้ะพี่น้องฟังทั้งพุ่นก็สิเป็นอันไปอัน หม่องแม่น้ำชีเนาะจ้ะหม่องอันเขตอำเภอคอนสวรรค์กับแวงน้อยที่อันเชื่อมต่อกันเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวทัดดาวสิพาไปเบิ่งหม่องถนนที่ว่าหม่องน้ำไหลเนาะจ้ะว่า ทางสิขาดอีกบ่ปีนี้เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นชาวบ้านของเขาออกมาหายกยอมาจับปลาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องอันเมื่อวานนี้ระดับน้ำซีก็เพิ่มขึ้นประมาณ20เมตรเนาะจ้ะพี่น้อง20เมตรเพราะว่าอันเก่าก็มีอยู่อัน30เมตรแล้วบัดนี้เพิ่มขึ้นอีก20เมตรก็เป็น50เมตรแล้วเนาะจ้ะระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องก็รอลุ้นอีกเพราะว่าเบิ่งทรงฝนสิบ่ตกมามื้อนึงมามื้อนี้ก็ครึ้มมาตกอีกแล้วยามเช้าแล้วก็เช้าไปแล้วบัดนี้ก็ มองเห็นอยู่ทั้งหน้านี่ก็คือเป็นบริเวณที่ลึกเติบเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าอันมันเป็นหม่องไฮ่นาเนาะหม่องลุ่มน้ำเนาะจ้ะพี่น้องแล้วมันก็ท่วมคักก็ต้องรอเบิ่งว่าปีนี้สิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะว่า สิท่วมอันคักกว่าปีที่แล้วบ่หรือว่า สิอันน้อยกว่าหรือว่าจั่งใดก็ต้องรอติดตามต่อไปอีกเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าก็ต้องรอเบิ่งมวลน้ำจากทางชัยภูมิอีกเนาะจ้ะเพราะว่า ฟังทั้งพุ่นน้ำก็หลายเติบเนาะทางชัยภูมิฝนก็ตกดี น้ำมันก็ได้ไหลลงมาแบบว่ารวมกันกับทั้งน้ำสาขาย่อยแน่ไหลลงมาแม่น้ำชีแน่มันก็เพิ่มระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง
คนบ่อันนั้นมัก เนาะ คือบ่คือทางไป
อันนี้มันก็มืดฝนมาคักเนาะเพราะว่าปรับสีกล้องแสงกล้องมันก็เห็นบ่ค่อยชัดดอกพี่น้องจ้าเพราะว่า เช้านี้มันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคักอันนี้เพิ่นก็มายกยอเนาะพี่น้อง นั่งแบบเครื่องน่ะแข็งแล้วเนาะขนาดยืนอยู่ถนนเนาะตอนนี้ก็ได้ ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าไปเบิ่งอัน ตอนนั้น3มื้อก่อนนั้นถ้าดาวไปเบิ่งอันหม่องแม่น้ำชีก็
ไปเลยมันปูไปได้อยู่
ประมาณ20เมตรเนาะจ้ะแต่ว่ามาเมื่อวานก่อนนั่นก็เพิ่มขึ้นอีก20เมตรก็เป็น50เมตรกว่าแล้วเนาะระดับน้ำ นี่เพิ่นก็มาหายกยอมาใส่ยอเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะปลาขาวน้อยหลายๆพวกปลาหมูปลาขาวน้อยอหย่างซี่ล่ะ มื้อสองมื้อก่อนนั่นก็ได้มาเบิ่งน้ำก็ยังขึ้นบ่คักปานนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวทัดดาวสิพาไปเบิ่งหม่องถนนที่ว่าเคยขาดเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นถนนทางหลวงเนาะจ้ะแผ่นดินหมายเลข2065ชัยภูมิเมืองพลเนาะจะเป็นเชื่อมต่อระหว่างเขตจังหวัดเนาะจ้ะก็คือ แวงน้อยกับอันคอนสวรรค์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเชื่อมต่อไปอำเภอแล้วก็ไปจังหวัดเนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็ ถนนก็จักสิขาดบ่ขาดเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศยามมัน เช้าๆแน่เราจ้ะพี่น้องจ้ะฝนก็ตกก็มืดมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว น้ำก็ จนว่าเครื่องแข็งแล้วพี่น้อง นี่ละจ้าบรรยากาศเช้านี่ก็มาเก็บภาพบรรยากาศย่นมองนานอบต.หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลท่านางแนวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาเก็บภาพบรรยากาศสดๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเบิ่งบ้าน มื้อนี้น้ำสิเป็นจังใดอีกเนาะแต่ว่าก็คิดว่าสิเพิ่มสูงขึ้นอีกแล้วเพราะว่าก็มีฝนตกลงมาเรื่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า การสัญจรก็ลำบากเนาะก็ต้องเปลี่ยนใส่เส้นทางก็สิเป็น เส้นทางอัน แวงน้อยน้องแวงทาวัดเป็น โคกสีอ้อมไปทั้งพุ่นละจ้าไปทั้งอันแก้งสนามนางขึ้นอัน เป็นลาดใหญ่พุ่นเนาะจ้ะพี่น้องไปทั้งพุ่นมันก็สิอ้อมแน่แต่ว่า หันคนนั่นชำนาญทางก็สิ สัญจรได้สะดวกเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหันมาทางนี้น้ำมันก็สูงเนาะมันก็ บ่ปลอดภัยปานใดหันคนบ่ชำนาญทางนี่เพิ่นก็มายกยอจ้ะพามาเบิ่งบรรยากาศยกยอ
เอานี่ออกให้แน่เว้ย
หาปลามากับน้ำท่วมแหนก็หลายหลายอันบ่รู้ว่ามีอีปิงบ่ นี่แหละจ้าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อันฝากไว้สำนี้ผู้ใดที่เข้ามารับชมมาติดตามแล้วก็ซอยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนานี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศเช้านี้ก็สิเก็บไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้าจ้าว่าทัดดาวสิไปอัปเดตให้เบิ่งหม่องใดเนาะก็รอติดตามสถานการณ์น้ำท่วมต่อไปเนาะยังวนเวียนอยู่กับ น้ำท่วมอยู่จังซี่ล่ะจ้าเพราะว่า บ้านทัดดาวมันก็อยู่ติดน้ำเนาะกับ จักสิไปรีวิวทางใดก็ต้องเบิ่งน้ำท่วมไปก่อนก็จะฟ้าวเบื่อหน่ายเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้าพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย